Rich millionaire, millionaire, Lucky Lucky Bombo Clat.
เจี๊ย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  พี่พี่ผมขอเป่าหน่อยครับ TRrapDiss เอาเท่าไหร่อ่ะ ขอสักสี่แปดศูนย์ได้ไหมครับ อ่ะ เอ็งเอาไปสี่พันแปด เฮ้ย ขอบคุณครับ ว่าแต่ว่าพี่เป็นใครเหรอครับ เฮ้ย มึงไม่รู้จักพี่เพชรเหรอวะ ว่าแต่ว่าพี่เพชรนี่ เพชรไหนกันเหรอครับ ก็เพชรปิดตำนานไง ไม่รู้จักเหรอวะ <laughs> โอเค โอเค มา เดี๋ยวพี่จะบอกให้เองฟัง ที อาร์ Rap Diss เห็นชื่อกูไหมสักกูปิดตำนาน กูไม่อยากจะคุยกับพวกที่เป็นแค่ขอทานไอเชียเฮียกาวเขาเรียกกูว่าตำนาน อย่าได้คิดมาเทียบเทียนถ้าว่ามึงเป็นแค่ขอทานในไซลิสแมทเขาเรียกกูว่าที่หนึ่งอย่าเรียบเลี้ยงมาเทียบเทียงถ้าว่าสมองมึงเท่าอึ่งไอ้มึงมันลูกหมาหาแต่กับพ่อแม่มึงพวกกูมัน never die แต่ไม่ใช่พ่อแม่มึงไอ้เพชรกูแหละนี่แหละของจริงของแท้ขนาดเมียมึงยังร้องว่าโอ๊ยพี่เพชรของแท้ไอ้เชี่ยลูกหมาที่ปากมึงมีแต่ข้อแม้ประเดี๋ยวมึงเจอโทระไอ้พวกสวะมึงยังแพ้ไอ้แย่แบบมึงกูบอกเลยนิ่มชิบหายก็เดี๋ยวกูให้มึงบาทนึงไอ้สัตว์มึงนิ่งกริบหายพอเจอเฮียต้นไอ้สัตว์มึงวิ่งหนีหายแล้วที่บอกจะล้มกูนี่มึงจะล้มตอนไหนแม่มึงซักผ้าแล้วก็ใช้ไปล้างจานแต่เสลอทำอวดดีทั้งที่หนีแม่มาตั้งนานสวะอย่างมึงเขาเรียกสวะจันทานและที่มึงเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเลียหีอนุบาลนี่สัตว์ อีเลียหีอนุบาลเหรอแก แหวะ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  ที อาร์ Rap Diss Yeah กูมาเหนือจัดไอสัตว์กูมาแบบ real time คำพูดมึงเหมือนจะดีแต่หนีแม่งไม่รับประทาน มึงช่วยหุบปากที่เห่าหอนมาตั้งนานก็มึงมันแค่ลูกหมาที่อยากจะเป็นตำนาน มึงไม่ต้องถามว่าจะวัดอะไรจัดกิจกับกูไหมหรือประเด็นก็สบาย กูมันของจริงที่ไม่สุงสิงกับใครขับกูชื่อปิดตำนานไม่เคยเป็นรองแต่ของชัยไอสัตว์